บางคนมันทำคลิปถามคนไทยว่า มึงจะทำกำแพงกั้นไม่อยากเห็นหน้าพวกกูเนี่ย กำแพงมันตั้งยาวตั้งไกล พวกมึงมีเงินกันเหรอ พวกมึงจะสร้างกำแพงน่ะ ว่าซั่น ว่าซั่น อุ้ย เรานี่กัดฟัน ทหารเขาออกมาบอกแล้วนะว่า เขามีงบ ไม่ต้องรบกวนประชาชน ถึงจะรบกวนประชาชนเนี่ย ประชาชนเขาก็เต็มใจ ไม่อยากเห็นหนังหน้าพวกมึงเข้ามาทำมาหากิน เข้ามาเรียนหนังสือในประเทศไทย
និយាយហ្នឹងគាត់និយាយថាខ្មែរយើងហ្នឹងគឺចេញតែនិយាយថា
เขมรถึงกับงง ไทยเปิดรับบริจาคเพียง 10 วัน ได้เงินสร้างกำแพง 100 ล้าน หลังจากที่กองทุนหทัยทิพย์แสดงยอดเงินบริจาคสมทบ ร่วมสร้างกำแพงป้องกันภัยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งถือเป็นภารกิจสำคัญในการรักษาความมั่นคงและอธิปไตยของประเทศ โดยน้ำใจจากพี่น้องประชาชนของคนไทย เพื่อแสดงพลังในการปกป้องอธิปไตย และให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ชายแดนอย่างเร่งด่วน งานนี้ทำเอาชาวเขมรถึงกับต้องเป็นงงทั้งๆ ที่เพิ่งเปิดรับบริจาคมาแค่ 10 วันเท่านั้น
โอ้โห พี่น้อง บ่าวบอยหนุ่มเขมรทุกคนท้าไทยว่าจะมีปัญญาสร้างรั้วกั้นเขตแดนไหมทุกคน ล่าสุดเนาะพี่น้อง ประเทศไทยทุกคน ร่วมจิตร่วมใจกันพี่น้อง บริจาคทุกคน เงินทุนสร้างรั้วกั้นกำแพงทุกคน ไทยกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ป๊าด พี่น้อง เพียงแค่ในไม่กี่วันทุกคน 1 อาทิตย์เท่านั้นทุกคน ประเทศไทยเขาร่วมบริจาคทุกคน ยอดเงินทะลุ 100 ล้านบาทแล้วพี่น้อง บอกได้เลยว่างานนี้บ่าวบอยหนุ่มเขมรเห็นแล้วหน้าหงายแน่นอนทุกคน อุตส่าห์ท้าประเทศไทยเนาะ ดูถูกประเทศไทยว่าไม่มีเงินเนาะ สร้างทุกคนรั้วกั้นเขตแดนนะทุกคน ล่าสุดเนาะ ประเทศไทยทำให้ดูแล้ว เป็นไงล่ะ บ่าวบอยหนุ่มเขมร มาดูมาชมคลิปวิดีโอด้วยกันเนาะทุกคน ว่าบ่าวบอยหนุ่มเขมรจะว่าให้ประเทศไทยยังไงเนาะทุกคน ในเมื่อก่อนเนาะ สบายดี สบายดีพี่ๆ FC ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนำเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้อง ซึ่งเรื่องราวมื้อนี้ทุกคน น้องรัฐไปเห็นคลิปเนาะ ทางประเทศไทยทุกคนร่วมจิตร่วมใจกันเนาะ บริจาคทุกคน สมทบทุนช่วยเหลือเนาะ สร้างรั้วกั้นทุกคนระหว่างไทยกัมพูชาเนาะพี่น้อง ทะลุ 100 ล้านบาทแล้วพี่น้อง ป๊าด เพียงแค่ในไม่กี่วันนะทุกคน เมื่อก่อนเนาะ บ่าวบอยหนุ่มเขมรออกมาท้าประเทศไทย แล้วก็ดูถูกประเทศไทยว่าจะมีปัญญาสร้างรั้วกั้นไหมทุกคน แต่ล่าสุดนี้ทุกคน ปัจจุบันนี้ประเทศไทยทุกคนมียอดรวมทุกคนบริจาคเนาะ ช่วยเหลือกันทุกคน สร้างรั้วกั้นเนาะ ปิดตายเลยระหว่างไทยกัมพูชานะทุกคน เป็นไงล่ะ บ่าวบอยหนุ่มเขมรเห็นแล้วไหมศักยภาพของประเทศไทยเนาะ น้ำใจของคนไทยคือบอกได้เลยว่าสุดยอดเนาะ ถ้าเขาคิดจะทำอะไรเนาะ เขาต้องทำให้ได้แล้วก็ทำให้สำเร็จ งานนี้ทุกคน บ่าวบอยหนุ่มเขมรเห็นแล้วต้องอ้าปากค้างแน่นอนทุกคน ทำไม่ได้เนาะ ทำไม่ได้เหมือนประเทศไทยทุกคน อุตส่าห์เนาะท้าประเทศไทย พอประเทศไทยเขาทำเอาจริงๆ เป็นไงล่ะทุกคน ถึงกับพูดไม่ออกเนาะพี่น้อง อุตส่าห์โม้เนาะ อวดรวยหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็ดูถูกดูหมิ่นประเทศไทย พอประเทศไทยเขาทำให้ดูเนาะ ถึงกับไปไม่เป็นเลยเนาะพี่น้อง แล้ววันนี้น้องรัฐจะพาพี่ๆ FC เนาะมาดูมาชมทุกคน คลิปวิดีโอเนาะที่ประเทศไทยหรือว่าประชาชนชาวไทยทุกคนร่วมใจกันบริจาคเนาะ เงินสมทบทุน ไม่ว่าจะเป็นดารานักร้องทุกคนที่ช่วยเหลือกันเนาะทุกคน บริจาค คือประเทศไทยเขาเปิดเนาะ เปิดบริจาคทุกคน แค่ 1 อาทิตย์นะได้ 100 ล้านบาท ป๊าดพี่น้อง ຄືນ້ອງລັດເຫັນແລ້ວຍັງແບບອອນຊອນເນາະ ເປັນເງິນທີ່ມະຫາສານເລີຍກໍວ່າໄດ້ເນາະ ໃນຊີວິດນີ້ຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນເງິນ 100 ລ້ານຈັກເທື່ອທຸກคน แต่ประเทศไทยทุกคนเขาสามัคคีกันมากเนาะพี่น้อง แค่ไม่กี่วันเนาะ ยังทะลุเป้าถึง 100 แล้วทุกคน บอกได้เลยว่ารั้วของประเทศไทยน่าจะเสร็จภายในเร็วๆ นี้แน่นอนทุกคน เพราะว่าอะไร น้ำใจของคนไทยนี่ยิ่งใหญ่จริงๆ เนาะ มาดูมาชมคลิปวิดีโอด้วยกันว่าจะเป็นยังไงเนาะทุกคน
របងព្រំដែនណា อ่ะ เดี๋ยวมาฟังป้าแกก่อนนะ เดี๋ยวกูจะตอบทีหลัง
บางคนมันทำคลิปถามคนไทยว่า มึงจะทำกำแพงกั้นไม่อยากเห็นหน้าพวกกูเนี่ย กำแพงมันตั้งยาวตั้งไกล พวกมึงมีเงินกันเหรอ พวกมึงจะสร้างกำแพงน่ะ ว่าซั่น ว่าซั่น อุ้ย เรานี่กัดฟัน ทหารเขาออกมาบอกแล้วนะว่าเขามีงบ ไม่ต้องรบกวนประชาชน ถึงจะรบกวนประชาชนเนี่ย ประชาชนเขาก็เต็มใจ ไม่อยากเห็นหนังหน้าพวกมึงเข้ามาทำมาหากิน เข้ามาเรียนหนังสือในประเทศไทย
เขมรถึงกับงง ไทยเปิดรับบริจาคเพียง 10 วัน ได้เงินสร้างกำแพง 100 ล้าน หลังจากที่กองทุนหทัยทิพย์แสดงยอดเงินบริจาคสมทบ ร่วมสร้างกำแพงป้องกันภัยตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งถือเป็นภารกิจสำคัญในการรักษาความมั่นคงและอธิปไตยของประเทศ โดยน้ำใจจากพี่น้องประชาชนของคนไทย เพื่อแสดงพลังในการปกป้องอธิปไตย และให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ชายแดนอย่างเร่งด่วน งานนี้ทำเอาชาวเขมรถึงกับต้องเป็นงง ทั้งๆ ที่เพิ่งเปิดรับบริจาคมาแค่ 10 วันเท่านั้น ยอดเงินก็พุ่งไป 100 กว่าล้านบาทแล้ว และยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดลงด้วย แสดงให้เห็นถึงพลังน้ำใจคนไทย ที่พร้อมจะปกป้องชายแดนจากกัมพูชาอย่างเต็มที่นั่นเอง
โอ้โห เป็นไงล่ะบอย เห็นไหม ศักยภาพของประเทศไทยเนาะ น้ำใจของคนไทย บอกได้เลยว่า สิ่งที่คนไทยมีเนาะ เพื่อนบ้านไม่มีแน่นอนทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำใจของคนไทยนี่ยิ่งใหญ่เนาะทุกคน รวมใจเป็นหนึ่งทุกคน ถ้าประเทศไทยเขาคิดจะสร้างอะไรเนาะ บอกได้เลยว่าเขาพร้อมที่จะให้ทุกอย่างทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะประเทศไทยเขา ชอบความสงบ ไม่ชอบเนาะสร้างศัตรูหรือว่าสงครามใดๆเนาะพี่น้อง สิ่งที่ประเทศไทยทำให้เนาะเพื่อนบ้านได้รู้ว่าศักยภาพที่ประเทศไทยมี เขามีดีขนาดไหนเนาะ คือเมื่อก่อนคุณออกไปท้าเขาว่าไม่มีปัญญงปัญญาเนาะสร้าง แต่ปัจจุบันนี้เขาทำให้เห็นแล้วว่าศักยภาพที่ประเทศไทยมีเนาะ สิ่งที่คุณท้าเขาไป ถ้าเขาคิดอยากทำเนาะ เป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บบอย เพราะว่าอะไร ประชาชนชาวไทยเนาะ เขามีเป็นหมื่นเป็นล้านคนเนาะ แค่เขาบริจาคคนละเล็กคนละน้อยนี่ก็เหลือเฟือแล้วเนาะพี่น้อง คือบอกได้เลยว่าประชาชนชาวไทยเนาะ เขามีความสามัคคีกันมาก แล้วก็รักแพงปรองดองกันเนาะพี่น้อง ยามเขาเจอวิกฤตเขาก็ช่วยเหลือกันเนาะ ก็เหมือนเนาะ เหมือนปัจจุบันนี้ทุกคน ประเทศไทยเขาขาดทุนเนาะ ขาดทุนการสร้างรั้ว ประชาชนชาวไทยก็ร่วมจิตร่วมใจกันทุกคน บริจาคทุนเนาะ เพื่อสร้างทุกคน สร้างกำแพงปิดตายระหว่างสองประเทศทุกคน นี่แหละคือสิ่งที่ประเทศไทยมี ทำให้เพื่อนบ้านเนาะถึงกับพูดไม่ออกทุกคน คือน้องรัตเห็นแล้วยังชื่นชมจริงๆทุกคน น้ำใจของคนไทยนี่ยิ่งใหญ่มากทุกคน เพียงไม่กี่วันเนาะ เงินที่ประเทศไทยหรือว่าประชาชนชาวไทยเนาะ <laughs> ประชาชนชาวไทยทุกคนบริจาค รวมไปถึงเนาะ ดารงดารานักร้องทุกคน คือเราจะเห็นเลยว่าประเทศไทยนี่เขาสามัคคีกันจริงๆเนาะพี่น้อง แค่ไม่กี่วันนี่ก็ทะลุเป้าแล้ว หรือว่าทะลุ 100 ล้านบาทแล้วเนาะพี่น้อง นี่แหละน้องรัตก็อยากให้หนุ่มเขมรท่านนี้ได้ดูเนาะว่าประเทศไทยเขามีจิตใจที่แข็งแกร่งขนาดไหนเนาะทุกคน เห็นแบบนี้แล้วบอกได้เลยว่าบ่าวบอยนี่ไปไม่เป็นเลยทุกคน อุตส่าห์โม้เนาะ อุตส่าห์ไปท้าประเทศไทยทุกคน เอาละเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้องรัตขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปน้องรัตเนาะ ฝากพี่ๆ FC กดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน